อ๋ออย่ากรีดเยอะสิลูก กรีดเยอะเดี๋ยวเจ็บคอนะ ตอนนี้อาบน้ำแล้วครับ ไม่ยอมกินนมด้วยครับ กรีดอย่างเดียวครับ กรีดทั้งวันเลยครับ ชอบกรีดครับ ผมชอบกรีดครับ ตื่นมาคึกมากเลยครับ ใช่ไหมคึกไหม คึกคัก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  มังกรคึกคักคึกคักเวลาลงเล่นมังกรใจเย็นๆเวลาลงเล่นคึกคักคึกคักมังกรคึกคักคึกคักเวลาลงเล่นมังกรใจเย็นๆเวลาลงเล่นคึกคักคึกคัก